ไปพกนะไอ้สัตว์
ได้ได้
เดี๋ยวกูเช็คเหงื่อตัวเองก่อน ไอ้เหี้ยสายคีย์บอร์ดไม่ใส่มาไอ้เหี้ยของกูเหี้ยมากเจ็บไปเลย
อ่า
เราต้องใส่เมาส์ก่อน
ได้
เฮ้ย มาพอละ Reloading
<laughs> ทำไมต้องปืนพกวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเลยคุยยังไงล่ะเจ๊โอ้ รถหัวกูไอ้เหี้ยนี่
เออ
บอก เออ
ไอ้เหี้ยนี่ อะไรมึงจะทำอะไร โอ้กูปิงกูปิงปิง เฮ้ยเสียงมาริโออ่ะเสียงมาริโอ
อืม
อ้า อะไรวะ
นี่เหมือนที่มึงเคยทำกับกูไว้ไง
โปล็อกหัว
เฮ้ยบ้าขนาด
อะไรวะ
นี่ด่านที่อะไรเนี่ยกูเล่นไม่ถนัดเลย
กูโกรธกับการกระทำของมึง
กู กู กูไม่ต้องชี้ขวา
ฮ่าปิง
เจ๊ ปวดเสือบอยบอย
<laughs>
แล้วแล้วกูได้เป็นตำรวจอ่ะ
จริงกูก็งงเหมือนมึงนี่แหละ หัวหัว
เฮ้ยบ้ามา
หัวหัว
ไอ้ยันนี่
ไอ้เหี้ยนี่
กูเกลียดมากไปหมดแล้วกูเกลียดแบบเพี้ยนี่มึงไม่หาแบบดีๆมาวะ แบบดีๆอยู่ไหน
<laughs>
เอเคยิงได้เฮียมากเอเคมันยังไม่ตรงเลย
เขาเขาให้ยิงทีละนัดเว้ย
จริงๆตัวเดียวเลย
อ่ะอะไรวะ <laughs> จะเล่นปืนกลแล้วเหรอ
เออ กูใช้มือพกอยู่นะ วะ ไอ้เหี้ยเนี่ย
ยิงผิดขอโทษ โอ้ปิงปิงปิงแต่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 
เออ
แกแค้น โดดทำไม
เอาไม่ไม่ อย่างนี้ กินอะไรอยู่กินอะไรอยู่กินอะไรอยู่ อืม มึงนั่งย่อดิมึงโดนใช่ไหม ไอ้เหี้ยนี่
อยากมีระเบิดว่ะ หาย
เอ้า เหี้ยอยู่เลยเหรอ ไอ้เหี้ยนี่บอก อย่า
หัว
เอเคยิงไม่โดนเลยเอเคโคตรเหี้ย กูนั่งย่ออยู่แต่กระสุนแม่งยังปลิวอยู่ บูแหลกไอ้เหี้ย แล้วจะจะจะ
แต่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 
เนี่ย
โดดเป็นมาริโออะไรนะ หัวซุกเลยเหี้ย คิดอะไร คิดอะไร
กู
คือ
เฮ้ยเอาปืนพก กูไปเล่นเมาส์ กูโดนกูโดนจากโอริโอ ยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยกูจะยิงไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย เนี่ย
มีดกันสักตาไหม
มาเลยไม่มา
เฮ้ยไม่ได้เหมือนพีบีนะเว้ย ปึ๊บ เฮ้ย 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 ปึ๊บ อ้าว อ้าวกู damage เยอะกว่าวะมาพกไอ้เหี้ยพกปกติมา
ไอ้เหี้ยกูกูเผลอกดคลิกขวา โอ้เหี้ยเลย
This day right here is where we end this.
นี่เราไปฝึกการเล่นพับจีเจ็ด เนี่ย
การเล่น พับจี ได้นะได้นะ
ฝึกฝึกฝึกเกมครับฝึกเกม ฝึกว่าจะเปิดพับจี
อ่า มึงว่า พับจี ปืนดีแล้ว <laughs> ตู้เกมนี้ไม่ได้ปืนนี้ปืนกระจาย
เดี๋ยว
ว่าจะลองฝึกยิงหัวสักหน่อย
ไอ้เหี้ยเผลอกด
โว้ย กูไม่ยิงหัวแล้วกูจะยิงตัว เฮ้ยลูกศูนย์หมดอ่ะไอ้เหี้ยลูกศูนย์หมด
ยิงไม่โดน สามนั้นมันก็โอเคนะมันเหมือนไอ้นี่ปืนกล
หัวนัดหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไอ้สัสทำไมกู
อืม เจ๊มันคนอัดคลิปไปแล้วเว้ยจริง
อ่า แบบว่า
ๆอืม โอ้โหก็อะไร อืม
กิดเอาไว้มาตาฟากะ เฮ้ยลูกตัวหมดลูกตัวหมดหยองหยองหยอง ตาย ตายขณะกระโดด
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยนี่
โอ้ย
All right, gentlemen, this is it.
เฮ้ยโดนถอนนั่นเอง
Get ready. This is a free fire zone.
อ้ากะจะถือมีดไปฟันสักเลย
อืม
เฮ้ยยี่สิบสองแล้วเหรอ ไม่ได้แล้ว อ้าเฮ้ยยี่ ยี่สิบสี่แล้วคะแนนยี่สิบสี่แล้ว
เอาตอนไหนก็ยังโดนนำอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอะไม่ได้แล้ว ต้องเอาจริงแล้ว
จริงเลยเหรอ จริง โอ้ย
Let's do this and get back in time for chow.
เฮ้ยชี้ดิ เฮ้ย อ้า
เกม
ไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม กูจะกูจะปล้นกระถามึงไอ้เจ๊กระถาที่มึงเคยใช้ไง อืม
This day right here is where we end this.
โอ้ย
กูยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ อะไร
ได้
อะไร เอ เค เหรอ เอ เค
เห็นไหมดีชิบหาย พวกเรียนมาแล้ว
เกมจบตอนไหนวะ ได้นะ ได้นะ เออ
ไปเลย
ไอ้เชี่ย
โอ้ย
หัวแตกหัวแตก ไม่แตกได้ไงวะ
อืมกูโปรเจ็ดกูโปรกูแฮกแบบแล้วเว้ยกูแฮกแบบทุกอย่าง
อ่าฮะ
เนี่ยกูแฮกจริง
เดินยิงจะจอกไม่ตาย โอ้โห เอ้ยอะไรวะอะไรวะ ไม่ได้แล้ว
กระสุนหมดกระสุนหมดใจเย็น
อ้า ไม่จบเหรอ อ้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย